เออ
นี่ฮายโย ฮายโย
หนึ่งสองสาม เออได้เลยเยี่ยม
เรานิ่งไว้เพราะจะถูกจับตามองด้วยกล้องนึกออกไหม
ไม่ได้
แต่เดี๋ยวมันจะฟ้องด้วยภาพ เดี๋ยวจะเป็นคลิปเสียงที่
ไม่ได้เลย
ฉันจะต้องเดือดร้อนถ้าเกิดว่ามีใครเอาไปเผยแพร่ทางทีวี
อาดาราดาราดารายิ้มหน่อยสองนางนี่เออให้หน้าเหมือนเจ้าเลย
อ๋อจะก่อไฟย่างเด็กๆแก้มเหล้าครับ
เด็กเลย
เด็กที่ดื้อๆเราจะย่างเด็กแก้มเหล้าครับ
อะไร ราชภัฏนี่เนื้อหวานเนี่ย
เอสเอง เอสเอง
กลับไม่รู้
คัดคัดก่อนได้ไหมเดี๋ยวขอเค้ก
เฮ้ยเดี๋ยวคนคุยไม่หรอก คนผู้ชายนี่
พวกมือ
ดูไวด้วยนะดูไวด้วย
เสื้อโคมาหนึ่งตัว
โคโยตี้
สิบปีที่อยู่ ที่อยู่ชายแดน
กูทำได้แค่นี้ ห้าปีชีวิตนักรบ
รับเหรียญ
ก่อไฟเป็นอย่างเดียว
รับเหรียญด้วย
ไม่ได้ไปปะทะกับใครไม่ได้ไปทำอะไร
เวลาเขาปะทะก่อไฟอย่างเดียว
ก่อไฟทำกับข้าวอย่างเดียว เออมึงตามกูทุกช็อตเลยเหรอ
อื้อหื อืม ชุดนี้น่าจะหลายหมื่นอยู่
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ย่างเขียดนี่ นี่อันนี้เขาไม่ย่างเขียด เตานี่เขาไม่ย่างเขียดอันนี้อันนี้ไม่ย่างเนื้อ กำลังจะทำสเต็กหมูครับ เป็นครั้งแรกหมูก็จะทำสเต็ก
อันนี้ไปได้สูตรจากที่ไหนมาครับ
ผมได้ศึกษาจากเชฟมือชื่อดังของประเทศไทย
ชื่อเชฟเนียง
เชฟเนียงยศศักดิ์แต่ตอนนี้แกได้เสียชีวิตไปนานแล้ว
เรียกว่าแกไปสวรรค์ดีกว่า
เป็นมรดกตกทอด
แกไปสวรรค์
ตอนนี้แกไปอยู่สวงสวรรค์
ไม่ได้ช่วยนะไม่เอาช่วย นี่ไม่ขอเราทีนี้นะโดนข้าวแล้วครับขอนะ ไม่ช่วย
เอ้ฝนที่นี่เหมือนกับฝนกรุงเทพไหมครับ ฝนที่สระบุรีนี่เหมือนฝนกรุงเทพไหม
เหมือนเหมือนกันฝนที่เป็นน้ำ
มีบางเม็ดที่เปียกบางเม็ดที่ไม่เปียก
อืมน้ำแข็งเหมือนกันนะซื้อที่โคราชกับซื้อที่สระบุรีก็เหมือนกันนะโคราชจะเย็นกว่าสระบุรีจะเย็นน้อยกว่า
เพราะว่า
ทำไมครับ
ฮะ
แหมมาก็แบบไม่ควรพกตังเลย
ใครมาครับ
อ๋อตอนนี้คือวิศวกรหนุ่มธนศักดิ์ยศศักดิ์
<laughs>
โกกากโกกาก
อ้าวสวัสดี
Good morning. How are you today? หลังจากนี้ไปเราจะ มีการรับประทานอาหารดื่ม ซอฟแล้วหลังจากนั้นเราจะมีกิจกรรมช่วงหลังสองทุ่มไปเราจะมีกิจกรรม เนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์อาจจะมี ดูกิจกรรมของเราคือดูละครทีวีร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบมาแบบเนี้ยมันเนี่ยเราเลี้ยงไม่ได้อย่างเงี้ย
กินแล้วพี่อ๋อ
มึงให้ไอ้หนอนตัวนี้มันโกรธนะแม่งพังงาดขึ้นมาแล้วมึงเนี่ยต้องหลบให้ทางเลยแหละ เคยส่งลูกสาวเอ็กโคไปชวนแล้วไง
ชื่อชื่ออะไรนะคนที่คนที่เราฝากเบนไว้อะ
ลืมชื่อไปแล้ว ก็รู้ว่ามันแกล้งเนกูดี เอ็ดเองฮะ รู้วิธีการสตาร์ทไหมมันจะต้องมีกดปุ่มบนก็ไอ้บนบนฟ้าก่อนนะมันแบบลักษณะคล้ายๆเครื่องบินอ่ะ เวลาการควบคุมมันต้องมีปุ่มมีวัดวัดความดันวัดองศาวัดอะไรเรียบร้อยก่อนถึงค่อยสตาร์ทเครื่องนึกออกไหม
ได้เยอะ
อ่า วันนี้เป็นวัน
นี่เป็นเช้าของวันที่สองของการได้มาอยู่กับธรรมชาติ
หยุดยาว
มีเสียงนก เสียงน้ำตก มองเข้าไปเห็นลำธารใสๆ ใจสดชื่นที่ของเรา เพราะว่าเราได้มาชาร์จแบตให้กับร่างกายตัวเองเพื่อที่จะต่อสู้กับ ภารกิจในวันต่อๆไป
เราจะทำเมนูอะไรครับ
น่าจะ มีกอง อันดับแรกต้องก่อไฟให้ติดก่อนครับ
นี่ทำกะเพราหรือทำแหนมอะครับ ดูเหมือนแหนมเลยครับดูเหมือน
ก็เป็นไง ก็เป็น
ผสมผสานให้ผสมผสาน ตอนนี้เราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตอนนี้แหนมเริ่มสุกเลยฮะ เป็นไงบ้างครับ
แบบหลาย อาจารย์มาเตรียมไต่เลยครับ
ไม่ทราบรสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไงครับ
แซ่บหลาย
คือรสชาติอาหารอาจจะไม่สำคัญเท่าบรรยากาศณตอนนี้
ทั้งสองอย่าง
ถ้าผสมกันจะเป็น perfect
ถูกต้องอันนี้ทั้งสองอย่างมันผสมผสานกันได้ลงตัวมาก
ถ่ายวิดีโอ สองไป
หวังว่าทุกคนที่มาคงมีความสุขคง happy happy กลับไปอย่างทั่วหน้านะครับ เมียขอแจมหน่อย